อุณาโลม มะมะอะอุ
เจาะไม้นะครับ เพื่อทำประตู อาจารย์อาจารย์ตุ๋ยกำลัง ทำงานอย่างขมักเขม้น อย่างขมักเขม้น
ครั้งแรกนะนี่ใช้สิ่ว
<laughs> แล้วก็อาจารย์ประสิทธิ์ก็ครั้งแรกใน
ตั้งแต่มาอยู่วัดเนี่ย
ไม่เคยใช้เครื่องมือพวกนี้หรอกพวกเลื่อยพวกอะไรเนี่ยไม่เคยใช้หรอก
ชีวิต ที่มาใช้สิ่วว่าไม่ไม่ไม่เคยใช้สิ่วไม่
แต่ก่อนไม่เคยทำงานหรอก
ไม่เคยทำงานภาคสนามไม่เคยทำงานกรรมกรทำงานแต่ในร่มทำงานแต่ อยู่ในออฟฟิศ
อยู่ในคอนโด
อยู่ในคอนโดอยู่ในไม่ทำงานนี้ มันเป็นงาน แต่อาจารย์ตุ๋ย
ไม่เคยมี
งาน อาชีพอาจารย์ตุ๋ยเป็นกับเป็น ช่างมาก่อนอาจารย์ตุ๋ย เป็นช่างมาหลายปี ทำได้ทุกอย่างทุกทุกเรื่อง ช่างก่อสร้างช่างไม้ช่างปูน ช่างแบกช่างหาม
ข้างหลังถ้ำ
ทุกๆช่าง
ข้างหลังถ้ำ
ทำเป็นงานต้องเคยทำงานประเภทนี้มา แต่อาจารย์ประสิทธิ์นี่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทำเพราะว่า ถนัดเรื่อง
นี่นะ
ช่างไม้ อันนี้กำลัง
เอาหาแต่หาโอ้ไม่โดน
ทำ เรียกทำประตูประตู พอรั้วล้อมเสร็จแล้ว สองฝั่งเสร็จแล้ว แล้วประตูตรงกลางนี่แหละทำประตูปิด กำลังทำประตูรั้ว
หายเลย หายสื่อ
เออ มาหาเอาไม้มาดิ
ที่เอาตังค์อีกดิ เอาตัวไหน
ไม้นู่นมาเนี่ย
เกิดเป็นงานช้างนะงานเนี่ยวันนี้เป็นงานสุดวันสุดท้ายแล้ว
ยัง
ยังอีกโอ้ย
ยังไง
ยังวันสุดท้ายเหรอ
มีงานวันสุดท้ายด้วยเหรอ มันจะมีวันสุดท้ายด้วยเหรอ
จะจะเสร็จสิ้นภารกิจการทำหรือว่าทำประตู
พูดเหมือนจะไปไหน
ทำกันเกต
อากาศไม่อบอ้าว
มาหาทำไมเหงื่อไม่ออกเลย
อากาศไม่อบอ้าว
ผมไม่เหือพี่ผมไม่เหือนะ เหือไม่มี
ผมนี่ฉันน้ำเข้าไปขวดหนึ่งอะไหลออกมาหมดเลย ออกมาหมด
ดีอ่ะ
ผมไม่มีเหือ หมดผมหมดเรื่องหมดยางแล้วพี่
นั่งอยู่แป๊บเดียวดูดวงปลอมเลย
ผมหมดเรื่องหมดยางแล้วไม่มีเรื่องมียางแล้ว เอา
ติดจับนี่
สัมภาษณ์อาจารย์มาเสร็จวันนี้รู้สึกว่าไงบ้างเนี่ยทำทำงานวันนี้
อ๋อ ครั้งแรกที่ได้ใช้เครื่องมือช่างไม้
ครั้ง
ซิวใช้ซิว
ใช้ซิล
หกสิบสามครึ่งโอเค
ตอนแรกใช้ซิลใช้ซิลเนี่ย
หาไม้นี่มาตั้ง หยิบมามา แล้วประสิทธิ์จับนี่เลย
ไหน
นี่จับนี่แหละจับตลับเว้น
ดีมันกลับลงมา
ขอบเลยนะ
ขอบเลย สามสามโอเคพอ
โอ้โหยิ่งยิ่งน้ำถึงน้ำยิ่งออกจริงๆอ่ะ
จับ จับเลย จับบนนี้ก็ได้ นั่นแหละ หกสิบสามจุดสามนะเมื่อกี้นะ
เออ เป็นช่างจริงๆอาจารย์ตุ๋ยเป็นช่างมากเลยช่างไม้นะครับ ช่างเออ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นหรอก
ฮะ
ไม่เป็นหรอกมาหา ไม่เป็นอะไร มันจะทำอะไรเป็น
แล้วช่างไม้
มันเอามันก็
กำลังทำประตูทำประตูครับรั้วเสร็จแล้วเลยประตูสองสองประตูประตูเล็กกับประตูใหญ่ กำลังทำประตูออกออกแบบเองอาจารย์ตุ๋ยออกแบบ มาซื้อมาผลิตใช้ไม่ได้เราต้องมาตัดต้องมาประกอบใหม่ ต้องมาประกอบใหม่ตอนท่านก็นั่งคุมงานอยู่เนี่ยนั่งหลบ
โอ้นั่งไม่ได้นั่งพัก
นะ
<laughs> หมดแรงเหงื่อออก
นั่นแหละนั่งคุมงานน่ะถูกแล้ว
แล้ว นั่งนั่งพักนะมา นั่งดูดูรุ่นน้องทำงานอยู่เนี่ยนั่งยิ้มอยู่นะ
เหงื่อออกเหงื่อออก
นั่งรอ
ต้องให้เสร็จไง ต้องให้เสร็จไง
อุณาโลม มะมะอะอุ
อ่าโอเคเสร็จ